マジかマジでマジだショータイム。まるで月と太陽重なる時の衝撃、誰だって奇跡信じてみたい。時のまま流れる手も足も出ないルーティンねえ、それじゃ息も詰まっちゃうから、きっと必要不可欠のエナジー、心のため夢と予想意味で裏切ってくれるもの。マジックタイムトリックじゃない、魔法ヒーロー半端ねえぜ。記憶のルーツもくり込んで希望を救い出せ。 Love is your night どできるの運命と愛無茶しても昨日今日明日未来全ての涙を宝石に変えてやるぜ。マジかマジでマジだショータイム。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม7 Review Toy นะครับ การรีวิวในวันนี้นะครับ เป็นการรีวิวที่หลาย ๆ คนนั้นรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ ก็คือการรีวิว DX Shiori Maho Sky Driver หรือ DX White Wizard Driver นั่นเองนะครับ เราเข้าเนื้อหาย่อๆ สั้น ๆ ได้ใจความกันเลยนะครับ White Wizard นะครับเป็นตัวละครที่มีบทบาทในตัวเดียวนะหลายบทบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น White Wizard White Man ฟูเอคิโช และก็พ่อของโคโยมินั่นเองนะครับมาเรามาดูแต่ละบทบาทของเขากันเลยนะครับ เริ่มจากบทบาทแรก White Wizard นะครับทำหน้าที่หาบุคคลที่เป็นเกรดแต่ไม่ถูก Phantom ครอบงำนะครับ มาเป็นจอมเวท เพื่อจะช่วยเหลือโคโยมินั่นเองนะครับ ต่อไป White Man ทำหน้าที่มอบหมายงานตามหาเกรดให้กับเมดูซ่าฟินิกซ์และเกมรินนะครับ ต่อไป ฟูเอคิโชนะครับเป็นนักฟิสิกส์ที่ศึกษาเรื่องเวทมนต์ศิลาอาถรรพ์และทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือโคโยมิให้กลับมาจากความตายนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโคโยมิได้ตายไปนะครับ เพราะเป็นโรคร้ายนะครับฟูเอคิได้นำศิลาอาถรรพ์ฝังลงไปในร่างของโคโยมินะครับและใช้พลังเวทเพื่อให้โคโยมิได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับ แต่ต้องแลกกับที่ตัวเองเนี่ยต้องกลายเป็น Phantom เทียมนะครับ คือว่าบทบาทเนี้ยผมชอบมากคือว่ามันแสดงความรักของพ่อที่มีต่อลูกได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าฟูเอคิเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีอะไรซะเลิศเลอนะฮะไม่เหมือนพระเอกอย่างฮารุโตะนะฮะโอเค แต่ ความรักที่พ่อมีต่อลูกเนี่ยพ่อยอมทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อให้ลูกมีความสุขนะครับ ถึงแม้จะไม่มีพ่อที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็มีพ่อที่รักคุณมากที่สุดนะครับนี่เป็นไงนะครับยืมของเมืองไทยประกันชีวิตมานะครับโอเคเรามาดูที่ลูกเล่นของ DX White Wizard กันเลยนะครับเนื้อหาผ่านไปแล้วมา นี่แหละช่วงที่หลายคนรอคอยเปิดคลิป เรามาดูกันว่าเขาให้แหวนอะไรมาบ้างนะครับแหวนที่เขาให้มาก็จะมีเนี่ยครับอย่างที่กล่องเขาบอกมานะครับมีแหวนเชน เป็นแหวนที่เป็นแหวนแปลงร่างนะครับเป็นแหวนเฮนชินนั่นเอง เพื่อแปลงร่างเป็น White Wizard หรือชิโอริมาโฮสไก ขออภัยครับชิโอริมาโฮสไกนะครับ ควบกล้ำรอเรือทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจโอเคต่อมาแหวน explosion นะครับเป็นแหวน โจมตีด้วยลูกไฟนะลูกไฟแบบ มีพลังทำลายล้างมหาศาลเลยนะครับทำลายล้างนะไม่ใช่ทำลายล้างขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดผิดบ้างนะครับ ทำลายล้างมหาศาลยังไงก็ขนาดมิโตะยังหลับอะครับแฟนทอมยังเงิบอะครับ นะครับก็อาจจะเดาได้นะครับมีวิดีโอให้ดูก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาแหวนพวกนี้เนี่ยถามว่ามาจากไหนก็ซื้อมาครับ <laughs> ไม่ได้กลัวนะครับซื้อมาจริงๆซื้อแยกมาครับอันนี้เป็นแหวนกาชาปองนะครับแหวนกาชาปองต่างกับแหวนไอ้นี่ยังไงก็นี่ครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ นี่ลงไม่ได้ลงสีไหมอันนี้ลงสีแค่นั้นครับ มา อันนี้แหวน Driver On เป็นแหวนที่เปลี่ยนจากเข็มขัดที่คาดเอวธรรมดาให้กลายเป็น Driver โอเคเข้าใจนะครับต่อไปแหวน Pramonster นะครับ Pramonster เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือจอมเวทในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งหินเวทมนต์การจับการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้เป็นไวท์การูด้านะครับเป็นตัวครุฑ หลายคนงงครุฑคืออะไรครุฑก็ตามภาพนะครับเป็นคล้ายๆกับนกครับ เป็นนกสีขาวโอเคเข้าใจง่ายนะครับถ้าอย่างนั้นต่อมาแหวน teleport นะครับ teleport นะ teleport <laughs> โอเคก็ใส่มุกให้ฮาไปนะครับแหวน teleport เป็นแหวนใช้ในการ warp ไปในยังที่ต่างๆนะครับซึ่ง White Wizard เนี่ยใช้ warp บ่อยมากนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็มาเปิดสวิตช์เปิดแล้วเนาะมา เปิดแล้วก็เอาตามในซีรีส์เลยนะครับเปิดแหวนมันมาอย่างนี้เปิดแหวนขึ้นมา standby ไว้แล้วก็แหวนพวกนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เริ่มจาก driver on นะ มาอีกสักรอบดีกว่านะครับเมื่อกี้อาจจะมีอะไรเกะกะจอไปบ้างนะครับ โอเคต่อมาครับเฮนชินกันเลย เปิดแหวนไว้อย่างนี้นะเหมือนในซีรีส์ แล้วก็ เอ้ยผิดด้านขออภัย <laughs> ขออภัยด้วยครับมา เหมือนในซีรีส์ เฮนชิน นะครับ เอาอีกสักรอบไหมครับ มันอลังการดีเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปแหวน Explosion นะครับ แหวนที่ผมนี่ก็นะ แอบปลื้มเล็กๆในหัวใจนะครับ <laughs> แหวนมันอลังการนะครับ โจมตีอย่างรุนแรงเลยนะครับ มา เอาอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ผมจะซ้ำให้ดู2รอบเพื่อความชัดเจนนะฮะ ต่อไปแหวน Prime Monster การูด้า ไว้การูด้านะครับ ไว้การูด้า โอเค ต่อไปแหวน Teleport ครับ โอเคครับ แหวนหลักๆของ White Wizard ผ่านไปแล้วนะครับ เรามาดูลูกเล่นที่แตกต่างจาก DX Wizard Driver นะครับมา แตกต่างกันอย่างไรคือบางแหวนของ Wizard เนี่ย White Wizard จะออกเสียงไม่เหมือนกับตัวของ Wizard นะฮะ มา เรามาดูกันว่าจะออกเสียงต่างยังไง เริ่มจากแหวน Flame เลยละกันนะฮะ วัดใจเลยครับ แหวน Flame ครับ แล้วก็ต่อไปแหวน Water นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่ามันก็อาจจะแค่แหวน Flame ก็ได้นะ มาดูกันเลย คือเสียงมันจะเหมือน Rider Mate นะฮะ Rider Mate Rider สาวกของ White Wizard แต่ละตัวนั่นเองนะครับ เสียงเฮนชินโดยใช้แหวนพวกนี้นะครับ แหวนธาตุต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าแหวน พวกแหวนพลังอย่างเงี้ยจะใช้เป็นเสียงยังไงนะครับ มาดู sample กันสัก2วงแล้วกัน เริ่มจาก Click Strike ส่วนถ้าเป็นของ Wizard Driver เนี่ยจะบอกชิวนี่ Kick Strike Psycho ใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็น yes แล้วก็ Kick Strike Understand นะครับ ต่อมาดูของแหวน Big บ้างว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็เป็นใจแอนนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะทำคลิป เป็นคลิปต่างหากนะฮะว่าเสียงของแหวน White Wizard กับแหวน Wizard ใช้ใน driver แต่ละ driver แบบเอามาเทียบกันว่าเสียงจะเหมือนกันไหมนะครับ ก็ว่าจะทำคลิปแยกเหมือนกันเพื่อ ให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ sample เล็กๆน้อยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะส่วนการ acting White Wizard นะครับผมไม่ได้ทอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ ว่าจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปด้วยเพื่อให้มันได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้การรีวิว White Wizard ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ การรีวิวครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ ติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ウィザード
高度な魔法司れ。デラックス白い魔法使いドライバー。違いを楽しめ。